ว้าวว้าวว้าว โคตรสวยเลย เห็นไหม สวยมากวัดเฉลิมพระเกียรติดอยปู่ยักษ์ไปดูวิวกันสวยๆว้าวสุดยอด ดูสินี่ทางเดินจะล่วงไหมจะล่วงไหม จะล่วงไหม งามโพดงามโพด นี่เห็นรีสอร์ทไหมเนี่ย มาเดินเล่นทุ่งนาสงสัยจะล่วงเดินถือกล้องไปเนี่ยเดินก่อนดีกว่าโอ้โหนี่ฮะ นางามๆสวยๆเลย กับวิวนี้นะ เราจะเดินไปเนี่ย จะตกคะนาปะเนี่ยเดินไปพูดไปเนี่ย แล้วก็ดูวิวนะ เห็นไหม นี่วัดเฉลิมพระเกียรติดอยปู่ยักษ์ จะเห็นพระประธานกำลังสร้างกันอยู่รวมถึงรีสอร์ทดอยจี้จ้องของคำ นี่คือไฮไลท์ของเมืองปานนะติดต่อมานะเราจะพา เดินคันนาไปข้างหลังเนี่ย จะล่วงเปล่าไม่รู้นะว้าวว้าวนี่คือดอกไม้สีชมพูพวงชมพู เห็นไหมนี่คือจุดชมวิวเรา สวยมากเลย วัดเฉลิมพระเกียรติดอยปู่ยักษ์ ว้าวว้าวว้าว โคตรสวยเลย เห็นไหม สวยมากวัดเฉลิมพระเกียรติดอยปู่ยักษ์ เห็นอาคารตรงนั้นไหมครับ อาคารห้องพักลูกค้าวิวเนี่ยฮิมดอยเมืองปานรีสอร์ทอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ทุ่งนาสีเขียวเลย นี่เราจะพามาดูไฮไลท์อีกอันหนึ่ง วิวดอยจี้จ้องคองคำ วิวกันสวยๆไปดูวิวกันสวยๆว้าวสุดยอด สวยไหม ฝนตกทั้งวัน อ่ะนี่ เห็นไหมฮิมดอยเมืองปานรีสอร์ทแล้วดูนะ อาคารบ้านพักเรานะ เราแปลงจัดสรรอย่างดีมีพื้นที่จอดรถดี สะอาดกว้างขวางเดี๋ยวบ่ายสองเขาจะมาเช็คอิน ตอนนี้เราก็รีบมารีวิวส่วนแม่บ้านเราก็ไล่เช็คทุกห้องเลย เตรียมต้อนรับ ว้าว โคตรงามเลยสุดยอด อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างวิวจากห้องพักนะอันนี้คือกระจกห้องพัก นี่คือไฮไลท์เลยนะ เห็นไหมเห็นไหมวิว เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหหาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยวิวเงี้ยหาไม่ได้แล้วสวยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านหลัง